สำหรับปราสาทตาควายพื้นที่ปราสาทตาควายผมเรียนอย่างนี้ว่า ในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดเนี่ย นะครับมีเพียงปราสาทตาควายที่เดียวนะครับที่มี ข้อจำกัดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถ้าเราจะพูดถึงการควบคุมพื้นที่เราถือว่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ตาม แผนตามเป้าหมายในทางทหารนะครับที่วางแผนไว้แต่สำหรับปราสาทตาควายเนี่ย มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็เป็นความพยายามของ เป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชานะครับทีนี้ผมเรียนว่า คือปัจจุบันเนี่ยเรายอมรับว่าถ้าพูดถึง 100% เนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถควบคุมได้ 100% นะครับแต่ นะครับ เราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะนะครับ ซึ่ง เล่าให้ฟังถึงตัวแผนที่ เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เราถือว่าเราควบคุมได้ด้วยการใช้อาวุธยิงนะครับ ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ยตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับและพื้นที่ที่จะ เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ยจะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับหากเรา วางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย มันอาจจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามทำให้เราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณเราใช้คำว่าบริเวณนะครับสำหรับ ในห่วงสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กำลังนั้นเราพยายามที่จะ กระทำต่อ เป้าหมายจุดสูงข่มในทางทหารนะครับก็คือเนิน350นะครับเนิน350อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นความสำคัญสูงสุดที่เราจะต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้นะครับแต่เนื่องจากเวลานั้นมีให้เราไม่เพียงพอนะครับเราก็ อย่างน้อยเราก็ใช้การควบคุมพื้นที่โดยส่วนรวมโดยเฉพาะการใช้ การควบคุมด้วยอาวุธนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ในนี้ ในเมื่อถ้าเราเห็นภาพเนี่ยเนิน350นั้นเป็นที่วางกำลังของทางกัมพูชานะครับซึ่งจากเนินนั้นเนี่ยนะครับ ใช้อาวุธยิงนะครับมาบริเวณตัวปราสาทด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบมันเลยทำให้เราไม่สามารถจะวางกำลังประจำได้ที่นั่นมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่นิ่งนะครับมันยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างมีความอ่อนแอไม่เหมือนตัวเนิน350นะครับเพราะนั้นลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปตรงนี้จึงจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับทีนี้ เราจะปรากฏว่าทางข่าวสารว่าจะมีการใช้หากเราเคลื่อนที่ไปโดยผีผามในปราสาทตาควายเนี่ยเราก็จะโดนอาวุธยิงสนับสนุนก็คือ BM-21 นะครับซึ่งพร้อมที่จะจู่โจมเรานะครับ แต่ในห่วงเวลาสุดท้ายเนี่ย เราก็คงมีความพยายามทั้งเนิน350และปราสาทตาควายไปด้วยในพร้อมๆกันนะครับพยายามเข้าสู่2ที่หมายนะครับแต่เนื่องจาก การดำเนินการในห้วงเย็นนะครับ เราเองไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสนามทุ่นระเบิดบริเวณรอบปราสาทตาควายนะครับซึ่งเหตุการณ์ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้กำลังพลที่มีคุณภาพของเราหนึ่งท่านนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากทุ่นระเบิดก็คือหมวดบุ๊กนะครับทำให้การเข้าสู่ปราสาทตาควายในห้วงเวลาสุดท้ายนั้นมีความสำคัญนะครับ เราก็ยอมรับว่าการบาดเจ็บจาก สนามทุ่นระเบิดนั้น มีผลต่อการลังหน่วงในการที่จะลุกคืบในขั้นสุดท้ายของเรานะครับซึ่งเราจะต้อง พยายามสร้างสมดุลทั้งในภารกิจสุดท้าย กับ ขวัญและกำลังใจของความปลอดภัยของกำลังพลของเราควบคู่กันไปนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเราก็เลย เราหมายถึงองค์ประกอบโดยรอบเราเรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพื้นที่ปราสาทตาควายเราได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับแล้วในพื้นที่ที่เราได้เราก็สามารถถือว่าควบคุมตัวปราสาทได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามีฝ่ายทหารกัมพูชาอยู่ที่บริเวณตัวปราสาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้อง หยุดการปฏิบัติทางทหารไว้เท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่เดินอยู่ในตัวปราสาทตาเมืองควายในปัจจุบันนั้นจะเป็น ผู้แพ้ชนะ นะครับใน การต่อสู้บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับผม